คุณผู้ชมครับวันนี้มืองทอทีวีของเราจะขออนุญาตพาคุณผู้ชมไปดูภาพประวัติศาสตร์ของนักเตะไทยของเรากับก้าวแรกในเวทีเจล,ลีกสูงสุดของทวีปเอเชียประเทศญี่ปุ่นนะครับวันนี้นะครับคุณผู้ชม เจชนาทิปสงกระสินนะครับที่ย้ายไปเล่นกับสโมรสรคอนซัปโดเร่ซัปโปโ,โ,โรในสัญญาย,ยืมตัวจากสโมรสรกิเลมพิลของของเราหนึ่งปีครึ่งนะฮะก่อนเกมการแข่งขันฟุตบอลเจเลีกที่วันนี้ซัปโปโรจะได้พบกับชิมิสูเอสเราวนะครับทางสโมรสรซัปโปรโ,โรก็ได้มีการแนะนําเปิดตัวชนาทิปสงกระสินต่อหน้ากองเชียร์คอนซัปโดเร่ซัปโปโรที่ซัปโปรโรโดมนะครับซึ่งภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้นะครับก็คือภาพจากทาง Facebook ข,ของสโมรสรซัปโปรโรนะครับซึ่งเมืองทอนทีวีของเราก็ขออนุญาต เอาภาพในงานเปิดตัวชนะทิพย์งกระสินตอนนี้นกองเชียร์สโม,มสรซัปโปโรมาฝากแฟนขับกีฬามเดบอของเราเดี๋ยวจะให้ดูภาพบรรยากาศแบบสดๆกันเลยดีกว่านะครับเพราะนี่คือก้าวแรกของวงการฟุตบอลไทยของนักเตะไทยที่ได้เล่นหลีกสูงสุดของทวีปเอเชียอย่างเจลีกนั่นเองครับสวัสดีครับ วันวมมน,นี้ว่าท่ามิสมาสเตอรเป็วชาแนทิด้วด้วย้ย้ด้วยด้วยด้วยดวันนี้ผมรู้สึก,กดด อยู่ทีมนี้แล้วก็มีความสุขผมจะพยายามช่วยทีมให้ได้มากที่สุดเราจะสู้ไปด้วยค่ละลิกนาม阿拉阿ั卡 一緒に頑張っていきたいと思っております。よろししくお願いしますということで改めてジャーティップ選手に大きな拍手をお送りくださいではこれより一常をぐるっと一周いたします。 北海道エムサドレンさん、心のサポーターの皆さん、そして、地元スマルスのサポーターの皆さんも、ぜひぜひ、ジャンピング選手に大きな拍手を送っていただければと思います改めてー、<タッ>フィギュアリーナ、プレミアリーグのメジャーの最年少、優勝したこともあるというチャンピン選手ですが、昨年は、最後、第1組のグループの。 はい、代表チームの中心選手として日本代表とも対戦いたしまましした。よりよりたり日本ににールンサポのの皆さんのとにいただきました。 日本代表の人気といいますとジャナキット選手のインスタグラムのフォロワー数は190万人、世界ランキング11位、東南アで、新しい人気を誇っている選手です。 そして北海道大迫弥サ札ーは7月20日から23日まで実はタイ遠を行うんですねで予定でもありますチャール選手の活躍でタイでも J リーグに祈がそして北海道の大迫弥サ札ーに祈願が関わってくれることを期待したいと思います Thank <laughs> you. こちらのピックソクラスの選手北海道コンサドーレさに応援いたしました試合に出めるまでにはもう少し時間を要するとは思いますけれどもこの新しい選手のリフェ北海道コンサドーレさんと勢いすることは間違いないと思います<ペー>1年後はジェイン選手なんですけれどもジェイン選手と結構の旅北海道コンサドーレさんと本当に大変な選手 นายเห็นภาพบรรยากาศแบบนี้แล้วก็ชื่นใจแทนชนะทิพย์สงกระสินจริงๆนะครับนอกจากว่าเจจะต้องฝ่าฟันอุปสรรคในเรื่องของการพิสูจน์ตัวเองให้ชนะใจตัวโค้ชและเพื่อนร่วมทีมได้แล้วนั้นสิ่งสําคัญที่สุดเลยก็คือการชนะใจกองเชียร์ซึ่งวันนี้ชนะทิพย์สงกระสินได้กําลังใจจากกองเชียร์ซัปโปโรค่อนข้างที่จะอบอุ่นมากๆเลยละครับคุณผู้ชมซึ่งวันนี้นะครับบนทอทีวีของเรามีบทสัมภาษณ์ของชนะทิพย์สงกระสินหลังจบเกมที่ คสัปโดเร่ซัปโปโรชนะชิวิสุเอสเพาวไป1ประตูต่อศูนย์มาฝากด้วยล่ะครับ ก็ค่อนข้างที่จะตื่นเต้นเปิดตัวเหมือนนักบอลแบบยุโรปเลยก็ไม่ไม่ไม่เคยมีความรู้สึกแบบนี้ไงก็รู้สึกดีใจแล้วเหมือนแบบเขาให้ความสัมพันธ์กับเราผมก็จะพยายามแบบทาให้แบบดีซ้อมให้ดีแล้วก็พยายามลงสนามทําให้เต็มที่ ก็วันที่หนึ่งนะมันก็เหมือนแบบในสัญญามันก็เป็นวันแรกที่ได้อยู่กับทีมเป็นเป็นเป็นทางการวันที่หนึ่งอะไรอะไรก็ดีก็รู้สึกดีใจครับเราชนะด้วยแล้วก็เป็นการตัวที่ดีก็คาดหวังก็จะพยายามทําให้ดีครับพี่ก็ทําให้ทุกคนยอมรับอะไรเงี้ยแต่ผมก็ไม่รู้ว่าเราจะเล่นดีหรือไม่ดีรู้แต่ว่าเราทําให้เต็มที่ขอ ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลภาพข่าวจากทีมงานแสงกีฬาประจำประเทศญี่ปุ่นมากๆเลยนะครับที่ได้ส่งภาพข่าวบทสัมภาษณ์ต่างๆและข้อมูลต่างๆให้กับเมืองทองทีวีของเราในการอัปเดตข่าวสารของพี่เจชนะที่สงกระสินให้กับบรรดาแฟนคลับสโมสรกีเลียนพยองฟันบอลชาวไทยเราไปถึงน้องๆหนูๆที่มีพี่เจเป็นแรงบันดาลใจนั่นเองนะครับ